สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอลเลียต โรเจอร์ เอลิอัต โรเจอร์ ชื่อที่กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกหลังจากเหตุการณ์สังหารหมู่ที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ เรื่องราวของเขานั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้าความโดดเดี่ยวและการสั่งสมความโกรธที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น เอลเลียต โรเจอร์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในครอบครัวที่มีฐานะดีพ่อของเขาคือปีเตอร์ โรเจอร์เป็นผู้กำกับภาพยนตร์และมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงส่วนแม่ของเขาคือหลี่จินเป็นชาวมาเลเซียที่เคยทำงานเป็นผู้ช่วยผู้กำกับในวงการภาพยนตร์เช่นกัน วัยเด็กของเอลเลียตเต็มไปด้วยความท้าทายแม้จะเกิดในครอบครัวที่มีฐานะดีแต่เขาก็ต้องเผชิญกับปัญหามากมายพ่อแม่ของเขาหย่าร้างกันเมื่อเขาอายุได้เพียงเจ็ดขวบซึ่งส่งผลกระทบต่อจิตใจของเขาอย่างมากเขาต้องย้ายบ้านบ่อยครั้งระหว่างของพ่อและแม่ทำให้เขารู้สึกไม่มั่นคงและขาดความต่อเนื่องในชีวิต ในช่วงวัยเรียนเอลเลียตประสบปัญหาในการปรับตัวเข้ากับสังคมเขามักจะถูกรังแกจากเพื่อนร่วมชั้นเนื่องจากรูปร่างที่เล็กกว่าเด็กคนอื่นและบุคลิกที่เงียบขรึมเขาถูกล้อเลียนและกีดกันออกจากกลุ่มเพื่อนซึ่งยิ่งทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวและแปลกแยก ในช่วงวัยรุ่นเอลเลียตเริ่มสนใจเกมออนไลน์โดยเฉพาะ World of Warcraft เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเล่นเกมซึ่งกลายเป็นที่หลบภัยจากโลกความเป็นจริงที่เขารู้สึกว่าไม่ยอมรับเขาในโลกออนไลน์เขาสามารถสร้างตัวตนใหม่ และรู้สึกมีอำนาจมากขึ้นแต่การหมกมุ่นกับเกมก็ยิ่งทำให้เขาห่างไกลจากการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมในชีวิตจริง เอลเลียตมีเพื่อนสนิทเพียงไม่กี่คนแต่ความสัมพันธ์เหล่านี้ก็ไม่ยั่งยืนเมื่อเขาย้ายไปเรียนที่วิทยาลัยชุมชน Santa Barbara City College เขาพบว่าตัวเองยิ่งโดดเดี่ยวมากขึ้นเพื่อนเก่าๆของเขาเริ่มห่างหายไปบางคนไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยอื่นบางคนก็มีแฟนและใช้เวลากับคนรักทำให้เอลเลียตรู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง ความสัมพันธ์กับผู้หญิงเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเอลเลียตเขามีความปรารถนาอย่างมากที่จะมีแฟนแต่ไม่เคยประสบความสำเร็จในการเข้าหาผู้หญิงเขามักจะรู้สึกอิจฉาเมื่อเห็นคู่รักเดินผ่านไปมาและเริ่มโทษผู้หญิงที่ไม่สนใจเขาความรู้สึกถูกปฏิเสธนี้กลายเป็นความโกรธและความเกลียดชังที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เอลเลียตเริ่มเข้าร่วมในฟอรัมออนไลน์ที่มีแนวคิดต่อต้านผู้หญิงและสังคมเขาพบกลุ่มคนที่มีความคิดคล้ายกันซึ่งเรียกตัวเองว่า อินเซล อินเซล หรือโสดโดยไม่สมัครใจกลุ่มเหล่านี้มักจะแสดงความเกลียดชังต่อผู้หญิงและผู้ชายที่ประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์การมีส่วนร่วมในชุมชนออนไลน์เหล่านี้ยิ่งเสริมความคิดที่บิดเบี้ยวของเอลเลียต ในช่วงเวลาเดียวกันครอบครัวของเอลเลียตพยายามช่วยเหลือเขาพวกเขาจัดหานักบำบัด และจิตแพทย์ให้เขาแต่เอลเลียตมักจะปฏิเสธความช่วยเหลือหรือไม่ให้ความร่วมมือในการรักษาเขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคออทิสติกสเปกตรัมแต่เขาปฏิเสธการวินิจฉัยนี้ และไม่ยอมรับการรักษา ในปี สองพันสิบสี่ เอลเลียตเริ่มวางแผนการแก้แค้นที่เขาเรียกว่าวันแห่งการลงทัณฑ์เขาซื้ออาวุธปืนและเริ่มเขียนบันทึกที่เรียกว่า My Twisted World ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องชีวิตของเขาและความเกลียดชังที่เขามีต่อสังคม วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันสิบสี่ เอลเลียตได้ลงมือก่อเหตุสังหารหมู่ในเมืองอิสลาวิสเตอร์ใกล้มหาวิทยาลัยยูซีเซนเทอร์บาร์บราเขาฆ่าผู้คน หก คน และทำให้มีผู้บาดเจ็บอีก สิบสี่ คนก่อนที่จะจบชีวิตตัวเองด้วยการยิงตัวตาย เหตุการณ์นี้สร้างความสะเทือนใจไปทั่วโลก และนำไปสู่การถกเถียงเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตการควบคุมอาวุธปืน และความรุนแรงที่เกิดจากความเกลียดชังทางเพศ เรื่องราวของเอลเลียต ร็อดเจอร์เป็นตัวอย่างที่น่าเศร้าของความล้มเหลวในการรับมือกับปัญหาสุขภาพจิต และการขาดการสนับสนุนทางสังคมที่เหมาะสม มันแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการให้ความสนใจกับสัญญาณเตือนภัย และการช่วยเหลือผู้ที่กำลังต่อสู้กับปัญหาทางจิตใจ นอกจากนี้ยังเป็นการเตือนใจถึงอันตรายของการปล่อยให้ความเกลียดชัง และความโกรธแค้นเติบโตโดยไม่ได้รับการแก้ไข โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่อินเทอร์เน็ต และสื่อสังคมออนไลน์สามารถเป็นแหล่งรวม และขยายความคิดที่เป็นอันตรายได้ สำหรับผู้ปกครอง และผู้ใหญ่เรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้ใส่ใจกับพฤติกรรมของเยาวชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาแสดงอาการแยกตัวหรือมีความคิดที่รุนแรงการให้ความช่วยเหลือ และการสนับสนุนทางอารมณ์อย่างเหมาะสมอาจช่วยป้องกัน ไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมแบบนี้ได้ในอนาคต สำหรับเยาวชนเรื่องราวนี้ เป็นตัวอย่างของว่าอันตรายจากการหมกมุ่นอยู่กับความรู้สึกด้านลบ และการโทษผู้อื่นสำหรับปัญหาของตนเองการหาความช่วยเหลือเมื่อรู้สึกโดดเดี่ยวหรือซึมเศร้า และการพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ในท้ายที่สุดเราต้องตระหนักว่าความรุนแรงไม่ใช่ทางออกสำหรับปัญหาส่วนตัว หรือความไม่พอใจในสังคมการสร้างสังคมที่เอื้ออาทรและเข้าใจกันมากขึ้น พร้อมทั้งการให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตคือกุญแจสำคัญในการป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมแบบนี้อีกในอนาคต ขอบคุณที่รับชมครับหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อคิดจากเรื่องนี้ และตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพจิต และการสร้างสังคมที่เข้าใจกันมากขึ้นอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมวิดีโออื่นๆที่เราจะนำเสนอในอนาคตครับค่ะ ท้ายที่สุดนี้ขอให้เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายทุกคนจากเหตุการณ์สังหารหมู่ที่สลาวิสเตอร์จงสถิตในสวงสวรรค์เราขอแสดงความเคารพ และส่งความเสียใจอย่างสุดซึ้งไปยังครอบครัวและเพื่อนๆ ของ